ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมจอชฮาวดี้นะ ก็วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นเกม Blox Fruits อีกแล้วนะครับผม ก็วันนี้เนี่ยก็คือเราจะมา PVP ก่อนที่จะเกมตัวในตัวเกมก่อนที่จะอัปเดตนะครับทุกคนก็ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นเป็นผลฟีนิกซ์นะทุกคน แล้วก็จะเล่นเป็นหมัดกูแล้วก็ <coughs> Dragon Trident นะแล้วก็กีตาร์บุ๊ก ก็ ผมก็ไม่ได้เล่น Blox Fruits มานานแล้วนะก็ เดี๋ยวจะลองมาเล่นผลฟีนิกซ์ดูนะว่า มันจะเก่งมันจะเหมือนเดิมหรือเปล่านะแต่เขาบอกว่ามีอยู่ประมาณ หลาย 4-5 ผลนะที่ปรับหนึ่งในนั้นก็มีน่าจะมีผลแก๊สด้วยนะทุกคนแล้วก็มีมังกรด้วยนะ แล้วก็จะมีผลประตูนะที่เพิ่งปรับเข้ามาใหม่แต่ผม ยังไม่ได้กดซื้อมันเลย ก็เดี๋ยวเราลองเอาผลฟีนิกซ์เนี่ยไป PVP ก่อนดีกว่านะทุกคนก่อนที่เกมจะอัปเดตเกมก็ ถ้าที่ผมดูนะก็คือเกมอัปเดตอีกทีก็ประมาณวันที่23 สิงหานี้ใช่แล้วก็ วันนี้เนี่ยก็จะมา เล่น ฟีนิกซ์ก่อน แก้ขัดนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้เนี่ยก็คือฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับจอร์จฮาวดี้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ งั้นเดี๋ยวผมลองไปสุ่มผลดูก่อนนะ มาเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า เรา จะได้ผลดีหรือไม่ ก็ มาเรามาเจอกับแอดมินคนดีคนเดิมนะ มากดสุ่มกันเลยดีกว่า <coughs> ขอให้ได้ผลดีๆนะทุกคน ก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะก็แอดมินเลิกให้ผลเกลือๆกูแล้วนะ โอเคกดสุ่มผลปีศาจเลย กดซื้อ โอ้โหแต่ก็ยังดีนะ <laughs> ให้ผลแสงมา เพื่อนในบอยเอ้ยนายจะเอาไหมเพื่อน ดูเหมือนว่า เด็กคนนี้อยากเอามาก หมายถึงว่าขอผลนะ ไม่ใช่เอาแบบนั้นนะ โอเคตอนนี้เราเข้ามาในเซิร์ฟที่เรียบร้อยแล้วดูเหมือนว่าผลจะเกิดนะทุกคน ไป เราแปลงเป็นฟีนิกซ์ไปหาผลเลยดีกว่า โอเคดูซิว่าจะเป็นผลอะไรอยากได้ผลสายฟ้ามากเลยอะ แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้มัน rework อยู่ใช่ไหม rework กับ ตอนนี้อยากได้ผลประตู กับผล ผลอะไรวะ <coughs> ผลอะไรก็ได้ที่มัน rare ๆนะ วะเพื่อนรัก มันไปไหนวะเพื่อน แม่ง
หายากจังวะ
โอ้โห แม่ง จะให้กูเสพใช่ไหมเนี่ย
สโมกเนี่ย
ฉันอยากสู้ๆกับนายว่ะเพื่อน ฮึบ เอ้ย อึ๊บ โอ้โหมาเลย ฮึบ แปลงร่างอ่อน อะไรเพื่อน อยากโดนเซตหย่อเหรอเพื่อน อยากโดนเซตหย่อเหรอเพื่อน โอ้เหี้ย ฮึบไป ทุ่มซูเพก อ้าว
First blood.
โอ้ ตายห่าทันที <laughs> ตายห่าทันที ใคร ชนะ เรา ให้ ตีน หมี ใครชนะเราให้ตีนหมี ใคร สน มีใครสนไหม นายว่าไง มีแน่นอน คลิปนี้เราไม่ได้มา ไอ้นี่นะคลิปนี้เราไม่ได้มา PVP นะเราแบบ มาให้ของ อะไรเยติกูไม่มีเยติเว้ย มาใครอยากได้ผลมา โอ้โหไอ้นี่จะเอาเยติอย่างเดียวเลยอะ เอ้ยออกไปทำไมอะเพื่อน นายอยากสู้เราอะเพื่อน มาเลยเพื่อน มา โอ้โหโดนแล้ว โดนเราทำ damage แล้วเพื่อน มา ล็อกเราไม่โดนเลยดิเพื่อน จับทุ่มเอ้ย อ้าวโดนไม่โดนไม่โดน อะไรจับทุ่มอีกหนึ่งที มาเลยเพื่อน ใครกลัวเพื่อน จับล็อกอีกทีหนึ่ง ไปจับทุ่ม แตก ปุ๊บ
พี่จ๋า น้ำจะแตก ไม่ให้แจก ไม่ไหวแล้ว
ปุ๊บเรียบร้อยหนึ่งโต เจออีกคนหนึ่งนะ เอ้ยดูดเลือด ปึ๊บ เสร็จเราอะดิเพื่อน อ่ะ ผมทำคลิปอยู่ก็ โอเค อ้าวมาดิ เรียบร้อย ปึ๊บ อะไรจะหนีไปไหน จะหนีไปไหนเพื่อนไอ้ชิ้นนี้มันใช้ผลสายฟ้านี่หว่าทุกคน กำลังจะ rework ซ่าเหรอเพื่อน ผลมันกำลังจะ rework อ่ะ
แปลงร่างเป็นตัวเหี้ยก่อน
จกตาย <laughs> จกตายเลย อ้าวหาเรื่อง เอ้า อ๋อ ไอคนนี้เล่นสายฟ้า เพื่อนไปไหน
お前はもう死んでいる。何？
อ้าว ไอ้นี่มันเล่นทีเผลอนี่หว่า เอ้ยอะไรเนี่ย มึงเล่นทีเผลอนี่หว่าไอหุ่นกระป๋อง อะไรอุ๊ยเกือบโลนเมื่อกี้ แหม สายฟ้าเจ้ากรรมไอ้ห่า จับทุ่มแม่งเลย อุ้ย เรียบร้อยตัวที่สอง เอ้า ใครเข้ามาอีกอะ อ้าวอ้าวอุ้ยมันเลยอะ จับทุ่มอีกดิโอ้โห ฮึบเฮ้ยมาดิ ฮึบ จับทุ่ม อุ้ยไม่ได้จับทุ่ม นะจับกดน้ำ อ้าวไปไหนกันหมดวะเนี่ย ปะโถ จบแล้วเหรอ เอ้า ไอ้นี่ติดอ๋อ แตก <laughs> เซิร์ฟนี้มันแปลกๆวะ อ้าวนาย ทำไมต้องฆ่าทำไมต้อง ไม่รู้ มีผลน้ำแข็งไหมขอแลก มา เลยเพื่อนมา ก่อนที่เราจะไปก็เอาผลน้ำแข็งให้เขาหน่อย เราแถมให้เลยเพื่อนเอาผล dark ไปเลยเพื่อนเอาไป พี่ คือให้ผลอยู่แล้ว วันนี้พี่ใจดีนะวันนี้ <coughs> โอเค แล้ว โอเคเราให้ไปแล้วนะฉันต้องการแมกมา แมกมา มาแลกมา <coughs> มาเลยเพื่อนอยากได้แมกมาใช่ไหมเพื่อน โอ้โห นายเอาผลราคาแพงอย่างสไปเดอร์มาแลกกับแมกมาเลยเหรอ แสดงว่าเบลอาคาอินุวะเนี่ย อาคาอิตู่อะ โอเคเรียบร้อยครับ โอ้ยไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรเพื่อนยาก เราเป็นเพื่อนกับนายเราเป็นเพื่อนกับทุกคนอยู่แล้ว โอเคก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับทุกคนก็ เป็นไงบ้างกับการ PVP ของพี่ ก็เอาไอ้เหี้ยนี่กินเข้าไปเลย <laughs> ไอ้เหี้ยนี่กินเข้าไปเลย ก็เป็นไงบ้างกับคลิปนี้นะก็ อาจจะแบบว่าอาจจะสั้นๆหน่อยนะทุกคนก็แต่ก็ไม่สั้นมากหรอกก็กลางๆกันแหละนะ งั้น เดี๋ยวพี่ขอตัวก่อนนะครับทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับจอร์จฮาวดี้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับจอร์จฮาวดี้ อันนี้คือสโลแกนของพี่นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะ <laughs> อะไรอ่ะนายมาวุ่นวายอะไรกับเราอะฮะ อยากโดนฆ่าเพื่อนขอบคุณโชคดี โอเคเดี๋ยวไปก่อนนะครับทุกคนก็ ช่วงนี้ก็ใกล้จะอัปเดตแล้วนะทุกคน ก็ช่วงนี้ พี่น่าจะรู้นะว่าทุกคนกำลังดองผลสายฟ้ากับผลหมีอยู่นะ ก็ขอให้อัปเดตเนี้ยมันน่าเล่นขึ้นเยอะอะขอให้มันน่าเล่นอ่ะ แล้วก็มันจะมีตกปลาเข้ามาด้วยใช่ไหม มันก็พี่ว่ามันน่าสนใจดีนะเดี๋ยวพี่ก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับตกปลาด้วยดีกว่านะ ไปงั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ บ๊ายบาย กูไปละ